เค
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง B&P สลามนั่นเองนะคะ นี่กลับมา
ท่าเยอะท่าเยอะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสลามภายใน
1 นาที อันนี้
เดี๋ยวให้ดูเครื่องจับเวลาของเรา
เมื่อกี้ชู1กับ1มันก็เป็น2แล้วสิ ต้องชูคนเดียว
1 นาทีนะคะ
ค่ะนะวางตั้งไว้ โอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ก็คือจะมีถ้วยผสมช้อนผสมนะคะ
ค่ะ
มีกาว มีกากเพชร
ทำไมต้องกาว
มีโลชั่น อุ้ยใครทำโลชั่นเปิด
เปล่า
มีโลชั่นนะคะ แล้วก็มีแป้ง แล้วก็มี
ใช่
baby oil อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถูตัวกัน
ไม่โอ้โหโห
ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
เหรอ
โอเค มาพร้อมยัง
พร้อมละ มายืนต่อเช่นเคย
เดี๋ยวบทลงโทษนะจ๊ะ ลุกนั่ง 20 ที
ก็คือการทำอย่างนี้แล้วก็ลงแบบว่าให้ลงเลยอะนะ
1 2 โอเค อุ้ยเขาเอามายังไงแพ้เป็นแพ้ชนะเป็นชนะ พร้อมยัง
มาบทลงโทษนี้ไม่ยากอีกแล้วอะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
1 2 เริ่ม
เริ่มจะช่วยเริ่มจะช่วย
ทำไมคุณใส่น้ำยาทำสลามก่อน
มันเป็นปฏิสนธิเอ้ยมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ของดิฉันไง
โอ๊ย โอ๊ยเหลือจะหมดแล้วนะ
เวลาเหรอ เวลายังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่
เป็นก้อนแล
เป็นก้อน้เฮ้ย
ว
เป็นก้อนเหมือนกันน่ะ
เป็นแล้ว
เป็นแล้วเหมือนกันน่ะ เป็นแล้วเหมือนกันน่ะ
เสมอแต่ว่าเวลายังอยู่ไม่มีใครโดนลงโทษนะคะ
จริงเหรอ
จริง
มันง่าย ง่ายเท่าปอกกล้วยเข้าปากขอทำความสะอาดถ้วยก่อน เดี๋ยวจะแบบไม่ล้างก็ได้ เขาแบบว่าไม่อยากให้มันแบบว่าแข็งมากอะเดี๋ยวมันผสมกับอันนี้แล้วมันจะยิ่งแข็ง
โอเค
อันนี้ใส่กาวน้อยมากเลยนะเนี่ย
ในเมื่อใช่เหมือนกัน
แล้วอะไรเนี่ยเกะกะกล้องไปหมดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมไม่เห็น
เดี๋ยว
อันเนี้ยถ้วยคุณ
แล้วในเมื่อเราหาผู้ชนะไม่ได้นะคะ เราจะมาปิดตากัน
ใช่ จริง ปิดตาต่อเลยเหรอ ยังไม่ถึงกี่นาทีนะ
อันนี้ก็คือเสมอกันนะคะเลือกเอาว่าจะปิดตาหรือว่าทำแค่30
ค่ะ
วิ
โอ้โห30 วิดีกว่า ปิดตามันไม่ไหวมั้ง เดี๋ยวใส่กับเพชรเยอะอีกนะ
นี่งั้นเดี๋ยวจะทำแค่30 วินะคะ เพราะว่า
โอเค
ช่วงนี้มันเสมอกันเนาะ นี่ แต่ว่าเนื้อดีมากเลยนะ ยังไม่อยากผสมเลย เดี๋ยวค่อยผสมทีหลังก็แล้วกันเนาะ
โอเค วางไว้ก่อนไป
โอเค
เดี๋ยวสิขอดูก่อนว่ามี30 วิไหม จากการดูแล้ว30 วิเราต้องเดินนาฬิกาจับเวลาแทนนะคะ 30 วิจะทันไหมเนี่ย เราเล่นกันไปตั้ง20 วิน่ะ เหลือที่เราเสร็จพร้อมกันน่ะ
พร้อมยัง
เดี๋ยวสิยังไม่พร้อมเลย โอเคมาพร้อมแล้ว
ต่อไปตอนนี้วิวกดเริ่มมั่ง
โอเค1 2 3เริ่ม
เริ่ม โอ้เลยละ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 30 วิ
30 วิก็ยังไม่ถึงนะ
มันเลยแล้วก็เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยวินาทีอันนี้ตัวนาทีอันนี้ตัวชั่วโมง
อะไร อย่ามั่ว
อันเนี้ยวินาทีอันเนี้ยนาทีอันเนี้ยชั่วโมงใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้เสี้ยววิอันนี้นาที
แล้วทำไมไม่บอกว่าเริ่มนาทีแรกล่ะ
ก็โอ้โห reset อะ reset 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 เอาใหม่เลย9เนี่ย
อ่ะไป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 
โอเค
อ่ะกดทำไม
1 2 3เริ่มเอ้ยยังไม่เริ่มเลย
1 2 เริ่ม เอ้ยอ่ะเท่ากัน
1 1 2
1 2เริ่ม
เริ่ม เริ่มต่อนะคะเริ่มต่อเริ่มต่อเริ่มต่อแล้วเริ่มต่อแล้วเริ่มต่อแล้ว
เป็นการปฏิสนธิ
เหรอ
ปฏิชีวภาพ
ปฏิชีวภาพด้วยนะ
ไม่ต้องใส่ baby oil ก็ได้นะ
กล้อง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 
อันความจริงแล้วมันไม่ต้องใส่ baby
ก็ใส่ไปแล้วอะ
ก็แล้วแต่
เอ้ย23 วิแล้วเนี่ย เอ้ยแล้วบทลงโทษอะไรอ๋อใช่ลูกนั่ง
ลุกนั่ง เสร็จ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 แล้ว
ไม่เสร็จอะอุ๊ยมันไม่เสร็จ
เสร็จแล้ว
เนื้อดีเปล่าต้องให้ฝั่งตรงข้ามเล่นนะเนี่ยเออแข็งเลยแหละ
เสร็จแล้ว
ใส่แป้งเยอะไป
เสร็จแล้ว
ยังไม่เกิน30นะเมื่อกี้เหลือเป็น25 วิอะเมื่อกี้
ใช่26 วิ
เออแสดงว่าก็ยังทันวันหลังเอาสัก10 วิอะทันไหมไม่ทัน
ทัน
ไม่ทัน
ทัน
ไม่มีใครทัน
แค่ใส่ทุกอย่างไปก่อนแค่คนอย่างเดียวทัน
โอ้ย
ทันอยู่แล้วปะ
แล้วอะไร baby oil บางอีกแล้วโห
จริงปะใครใช้ baby oil ล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ baby oil บางเมื่อกี้หมายถึงว่า baby oil มันเพิ่งบางเพราะว่าเขาเพิ่งวางนี้ แม่ อุ้ย
สรุปว่าเราหาผู้ชนะเจอเอ้ยเราหาผู้แพ้เจอแล้วนะ
โหแพ้อีกแล้วก็แพ้ทุกที
อ่านงานมาปิดตาวะล่ะ
เอาอย่างนี้แหละดีแล้วมาเดี๋ยวลุกนั่งให้เลย แต่ถ้าปิดตาไม่อยู่
โอเค เดี๋ยวเอาเคลียร์ของแป๊บ
ต้องเป็นเวลาที่เราทำพอ
เรียบร้อย เรียกของน้องพาพิมพ์ผสมแล้วชนะอีกแล้ว
ยังไม่ได้ผสมอ่ะผสมทำไมอ่ะทำไมถึงชนะอย่างนี้ ไอ้เนื้อดีมาก เนื้อดีมากยังไม่ได้ใส่กากเพชรเลยมั้งเนี่ย สงสัยว่าจะเป็นอย่างนั้นเอ้ยใส่ไปแล้วยังไม่ได้ใส่ รีบจนลืมใส่อ่ะ
นี่โกงนะเนี่ย
ไม่ได้โกงลืมใส่เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้จะยังไงก็แพ้อยู่ดีอ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปหาสถานที่ในการลุกนั่งก่อนนะคะสักครู่ โอเคนะคะตอนนี้คุณวิวก็กำลังจะลุกนั่งนะเดี๋ยววิวไหนหันมาให้ตรงกล้องเข้าหน้ากล้องด้วย
โอเค นี่ หาแล้วตรงแล้วเนี่ยจะขยับไปไหนแล้วโอเคเห็นแล้ว
พร้อมยัง 1 2
เอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งแดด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 เราต้องลง
อ๋อแดดสองแดดสอง
โอเคพอ
อ่ะมุมนี้
เราต้องลงด้วยเพราะว่าเดี๋ยวต้องลงนะโอเคพร้อมยัง
พร้อมเริ่ม
1
1 2 3 4 5
2 3 4 5
6 7 8 9 10 11 12 13
เริ่มเหนื่อย
14 15 16
โอ๊ยเหนื่อย
17 18 19
แล้วก็
20โอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ